ออกมาตอบออกมาบอกแล้วนะครับผมสำหรับป๋าโน็ต เชิญยิ้มที่ปิดตำนานการเป็นพิธีกรรายการชิงช้าสวรรค์ส่งไม้ต่อให้กับพี่ป๋อณัฐวุฒิสกิจใจสิเป็นแบบใดเกิดอีหยังขึ้นมาเมืองไปพร้อมกันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกับบักลาหนุ่มเจียระนะครับก่อนจะไปฟังเรื่องราวว่าป๋าโน็ต เชิญยิ้มเป็นหยังคือต้องว่างมือหรือว่าบ่ไปต่อกับรายการชิงช้าสวรรค์ในตำแหน่งพิธีกรแล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับพี่ป๋อณัฐวุฒิพี่น้องครับผมหนุ่มเจียระฝากกดไลค์ฝากกดติดตามรวมถึงฟังเรื่องราวนี้แล้วคอมเมนต์ให้แน่กันแล้วกันแสดงความคิดเห็นเข้ามาพี่น้องครับว่าคิดเห็นเป็นแบบใดกับเรื่องที่หนุ่มจิระสิเว้าสู่ฟังนะครับพี่น้องครับผู้ใดที่เมืองรายการชิงช้าสวรรค์นะฮะเกษมว่าพิธีกรที่คู่รายการฝ่ายซ้ายแบบโอ้ยมาอยู่โดนโดนก็คือป๋าโน็ต เชิญยิ้มเป็นพิธีกรฝ่ายชายที่คู่กับรายการมานานมากๆล่าสุดพี่น้องครับผมเพิ่นได้เว้ากับพี่ปอเนาะพี่ปอกับมาว่าจังสี่เลยนะครับผมพี่ปอบอกจังสี่พี่น้องเอ๋ยเพิ่นบอกว่าป๋าโน็ตครับผมขออนุญาตรับไม้พิธีกรชิงช้าสวรรค์ต่อนะครับผมคงทำได้ไม่ดีเท่าป๋า ขอได้ดีสักครึ่งของป๋าก็ยังดีนะครับป๋าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่คือพี่ป๋อบอกป๋าโน็ตพี่น้องครับหลังจากนั้นนั่นนะฮะป๋าโน็ตก็ตอบกลับเลยบอกว่าป๋อเหมาะสมมากๆส่งพลังมาให้ครับกำลังใจมาให้ครับรักครับป๋อนี่แล้วก็ส่งสติกเกอร์แบบเป็นแบบว่าหัวใจไปให้กันนะครับผมแล้วก็ป๋าโน็ตก็ยังบอกต่ออีกว่า ป๋อแพนลงตัวสุดๆครับ Workpoint ตาถึงครับโอ้โห หลังจากนั้นพี่น้องครับพี่ป๋อกับมาว่าต่อเลยมาตอบกลับเลยนะครับบอกว่ากราบขอบพระคุณครับผมเดี๋ยวคงได้เจอกันที่ Workpoint นะครับตื่นเต้นมากๆไม่เคยทำงานที่นี่แต่ก็สนุกดีครับนี่แล้วกับป๋าโน็ตถึงไทยบอกว่าทีมงานเก่งครับผมโอ้โหพี่น้องครับผมถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆกันแล้วกันเนาะเออหลังจากที่ป๋าโน็ตนะฮะว่างมือจากรายการชิงช้าสวรรค์แล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับพี่ป๋อณัฐวุฒินะครับรอติดตามพี่น้องครับผมว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการชิงช้าสวรรค์สิออกมาในรูปแบบใดสิเป็นแบบใดในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับหนุ่มเจียราก็เป็นคนหนึ่งพี่น้องครับที่เป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี รายการชิงช้าสวรรค์มาโดยตลอดนะครับ หวังว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สิมีหยังดีๆขึ้น มีความสนุกมากขึ้นก็แล้วกันนะฮะ ที่สำคัญก็คือรอเป็นกำลังใจให้กับพี่แพนเค้กและกับพี่ป๋อณัฐวุฒิ เออ เมืองว่าการให้พิธีกรของคู่นี้สิเข้าขาเข้าคู่กัน และก็สนุกบอรอติดตามกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมเด้อฝากติดตามรายการของหนุ่มจิระแน่ โดยการกดหัวใจรัวๆ กดติดตามรวมถึงได้ฟังเรื่องเล่าแล้ว คอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันนะครับ กับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักลาหนุ่มจิระ สวัสดีครับ